ค่ะก็ขอสวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ และก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้าติดตามคลิปวิดีโอของคุณครูกฤตพรนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาให้ความรู้เรื่องของโรคไวรัสโคโรนานะคะ หรือว่าโรคโควิด-19 ซึ่งจริงๆแล้วนะคะโรคนี้เป็นโรคที่เกิดขึ้นมานะคะ จะ2ปีแล้วนะคะ และคุณครูก็คิดว่าเด็กๆและท่านผู้ชมทุกท่านก็มีความรู้เบื้องต้นนะคะ ที่สามารถที่จะดูแลรักษาตัวเองและก็ป้องกันให้รอด พ้นจากโรคนี้ได้นะคะ แต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่เพิ่มเติมนะคะ สิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้มาแล้วแหละนะคะ เอามาสอนนักเรียนนะคะ เป็นการบูรณาการการเรียนการสอนได้ทั้งหมดทุกวิชาเลยนะคะ และเด็กๆก็สามารถที่จะเข้ามาชมเข้ามาดูนะคะ ได้ทุกปอเลยนะคะ เด็กๆมาทำความรู้จักกับโรคไวรัสโคโรนากันก่อนนะคะ โรคไวรัสโคโรนาเนี่ยเป็นไวรัสที่ทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจของคนนะคะ อยู่ในกลุ่มเดียวกับซาร์และก็เมอร์สนะคะ โรคซาร์เนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของทางเดินหายใจนะคะ ที่มีระบบการล้มเหลวของทางเดินหายใจเฉียบพลันอย่างรุนแรงนะคะ ทีนี้ส่วนโรคเมอร์สก็คือโรคทางเดินหายใจนะคะเหมือนกันนะคะ ทีนี้นักเรียนคะ เด็กๆมาดูความรุนแรงหรืออัตราการตาย น้อยกว่า ร้อยละอัตราการตายน้อยกว่าร้อยละ3นะคะ อัตราการตายของซาร้อยละ10เมอร์สเนี่ยร้อยละ30นะคะ ฉะนั้น ระหว่างซากับเมอร์สเด็กๆคิดว่า อัตราการตายของคนนะคะ อันไหนรุนแรงกว่า อันไหนมากกว่าคะ ใช่ค่ะร้อยละ30ต้องมากกว่าร้อยละ10แน่นอนก็คือเมอร์สจะมีอัตราการเสี่ยงของทำให้เกิดการเสียชีวิตเนี่ยสูงกว่าซานะคะ ซึ่งคุณครูจำได้ว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยโรคซาเนี่ยได้เกิดขึ้นครั้งหนึ่งนะคะ แต่ไม่ถึงกับขั้นรุนแรงเหมือนโควิดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการติดต่อและอาการของโรคก็คือการติดต่อของโรคนั่นเองนะคะ ลักษณะอาการของโรค ที่เราป่วยเป็นโควิด นะคะ เด็กๆก็คอยสังเกตอาการของตัวเองให้ดีนะ ว่ามีลักษณะดังนี้ค่ะเด็กๆ ก็คือลักษณะคล้ายกับคนเป็นหวัดหรือเรากำลังจะเป็นหวัดนั่นเองนะคะ คอยเช็คตัวเอง นะคะ คอยสำรวจตัวเองว่าเรามีลักษณะแบบนี้แล้วหรือยัง ไอแห้งๆนะคะ ไอแห้ง เจ็บคอ น้ำมูกไหล และก็มีไข้สูงนะคะ มีไข้สูงเนี่ยก็คือก็ต้องมีไข้ตั้งแต่ 38 ขึ้นไปนะคะ จนถึง 40 นะคะ นี่คือลักษณะอาการของโรคโควิด ลักษณะคล้ายกับคนเป็นหวัด ไอแห้งๆก็คือไอไม่มีเสมหะนั่นเอง เจ็บคอนะคะ รับประทานอาหารลำบาก มีน้ำมูก มีไข้สูง ก็บอกว่าอย่างนี้ค่ะเด็กๆ ปากเราจะไม่ได้ รสชาติในการรับประทานอาหารนะคะ ก็บอกจมูกก็ไม่ได้กลิ่นนะคะ ถ้าใครมีลักษณะแบบนี้นะคะ ให้พึงคิดตัวเองอยู่เสมอว่าเราเนี่ยน่าจะติดโรคโควิดแล้วหรือยังนะคะ ยังมีอาการอีกค่ะ อาการจาม แล้วก็ หายใจเหนื่อยหอบนะคะ ท้องเสีย มีท้องเสียร่วมด้วย นะคะ นี่คือลักษณะอาการของ คนเป็นโรคโควิด ให้สังเกตอาการที่คุณครูกล่าวมาทั้งหมดนะคะ ก็บอกว่าระยะฟักตัวของอาการโรคโควิดเนี่ยนะคะ ถ้าเราไปติดมาแล้วนะคะ เพราะว่าโรคโควิดเนี่ยเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ มันมองไม่เห็นแต่เราสัมผัสมาแล้วจะทำให้เราติดเชื้อได้ง่าย และก็ไม่ได้ยาก สำหรับการมีวิธีป้องกันที่ดีนะคะ ก็บอกว่าระยะฟักตัวของอาการประมาณ 2-14 วันนะคะ เขาจึงแบบว่าถ้าใครเสี่ยงเขาจึงต้องเป็นไงคะ ให้ไปกักตัวใช้ระยะเวลา 14 วันนะคะ ถึงจะออกมาข้างนอกใช้ชีวิตปกติได้นะคะ แต่การใช้ชีวิตปกติเราก็ต้องมีวิธีการป้องกันตัวเองให้รอดพ้นจากโรคโควิด วิธีการติดต่อของไวรัสโคโรนา 2019 มันติดต่อทางไหน เด็กๆมาฟังนะคะ แพร่ระบาดจากคนสู่คนได้นะคะ จากไหน จากการสัมผัส สารคัดหลั่งของผู้ที่ติดเชื้อนั่นเองนะคะ อย่างเช่น ละอองจากการไอ ถ้าเราไอ เราไม่ปิดปาก เราไม่ใส่แมส นะคะละอองของน้ำลายก็จะเป็นไงคะ ก็จะกระจายนะคะไปในอากาศหรืออาจจะตกที่พื้นอาจจะตกที่ภาชนะหรือไปโดนคนอื่นก็จะทำให้ติด โรคโควิดได้ง่ายขึ้นนะคะ สัมผัสสิ่งต่างๆที่ผู้ติดเชื้อสัมผัสแล้วนะคะอย่างเช่น เวลาเราคนที่ป่วยเป็นโรคโควิดเนี่ยเขาสัมผัสหยิบของนั่นหยิบของนี่สมมุติหยิบปากกาหยิบดินสอหยิบหนังสือหยิบอะไรก็แล้วแต่สัมผัสอะไรก็แล้วแต่ นะคะ เราไปสัมผัสกับเขาอีกเราไปหยิบเราไปจับ นะคะของที่เขาสัมผัส แล้วเราก็ไม่ได้ล้างมือนะคะ เราก็อาจจะติดเชื้อโรคได้ง่ายนะคะฉะนั้นเวลาเราสัมผัสหยิบจับอะไรก็แล้วแต่อย่างเช่นตอนนี้ถ้าหากเราจะสั่งอาหารมารับประทานนะคะใส่ถุงใส่อะไรมานะคะ เราก็ไม่รู้ว่า คนมาส่งเนี่ยเขาจะติดโควิดไหมเขาจะป่วยไหมเขาสัมผัสถุงของเรามาเราก็ล้างมือฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยเพื่อเป็นวิธีการป้องกันนะคะลดความเสี่ยงได้ลงเยอะเลยนะคะ แล้วก็ วิธีการรักษาค่ะ วิธีการรักษาเนี่ยนะคะการฉีดวัคซีนเพื่อลดความรุนแรงนะคะ การฉีดวัคซีนลดการรุนแรงก็สามารถช่วยให้เราเนี่ยนะคะ ลดความเสี่ยงเรื่องของการเสียชีวิตหรืออาการหนักได้นะคะ เราก็ไปฉีดวัคซีนกันนะคะตอนนี้วัคซีนที่ฉีดได้ก็ต้องมีอายุตั้งแต่18 ปี นะคะเป็นต้นไปนะคะถึงจะฉีดวัคซีนได้นะคะหรือว่าตอนนี้มีต่ำกว่านี้แล้วนะคะเด็กๆก็คอยตามติดตามข่าวนะคะ บางเนื้อหาที่คุณครูเอามานะคะก็อาจจะยังไม่อัปเดตแต่ว่าสามารถ ใช้เป็นความรู้ได้นะคะถ้าข้อมูลไหนที่ยกเลิกไปแล้วคุณครูก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทีนี้การใช้ยาในการรักษาถ้าเราเจ็บป่วยแล้วก็มียารักษาตามอาการนะคะยาตัวหนึ่งที่คุณครูรู้จักก็คือเขาเรียกว่าฟาวิพิราเรียเวียนะคะเป็นยาต้านไวรัสนะคะ เป็นยาต้านไวรัสนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นก็บอกว่าถ้าคนที่มีลักษณะอาการไอจามคัดจมูก กินอาหารแล้วไม่ได้รสชาติจมูกไม่ได้กลิ่น ตอนนี้ให้เรา ถ้าเรายังไม่ได้ตรวจให้เราคิดไปก่อนเลยว่าเราเนี่ยน่าจะติดโรคโควิดแล้วนะคะหรือคนในบ้านเป็นนะคะแล้วเรามีอาการแบบนี้ถ้าเรายังไม่ได้รับยาตัวนี้เขาบอกว่าให้ติดยาสมุนไพรไว้ก็คือฟ้าทลายโจรนั่นเองฟ้าทลายโจรก็สามารถที่จะบรรเทาได้นะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูวิธีการป้องกันอีกค่ะ ต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ ทุกครั้งเวลาเด็กๆออกนอกบ้าน นะคะ หรือคนในบ้านติดโควิดแล้วไม่สามารถที่จะแยกได้นะคะ แยก ห้องนอนหรือแยกที่อยู่อาศัยบ้านเป็นลักษณะบ้านชั้นเดียวอยู่ห้องแคบๆเราไม่รู้ก็จะไปไหนยังต้องรอหมออยู่รอเตียงอยู่เพราะว่าตอนนี้คนติดเชื้อโควิดเยอะมากนะคะโรงพยาบาลก็เต็มโรงพยาบาลสนามก็เต็มก็ต้องรอคิวฉะนั้น อยู่ในบ้านวิธีป้องกันถ้าเจอคน ถ้าคนในครอบครัวของเราติดโควิดแล้ว เราก็ต้องเป็นยังไงคะ สวมใส่หน้ากากนะคะ ล้างห้องน้ำให้สะอาดรับประทานอาหารก็ไม่ร่วมกันใส่ช้อนกลางนะคะพยายามนะคะก็อาจจะลดได้นะคะอาจจะไม่ติดก็ได้นะคะถ้าเรามีวิธีป้องกันดีๆนะคะ การสวมใส่แมส เวลาเป็นไงคะ เวลาออกข้างนอกเด็กๆก็ต้องสวมใส่แมสด้วยนะ และก็ล้างมือค่ะ ล้างมือบ่อยๆล้างมือให้สะอาดเวลาเราไปหยิบเราไปจับสัมผัสอะไรเวลาล้างมือนะคะให้ดีที่สุดก็คือเด็กๆจะต้องล้างมือกับสบู่นะคะอาจจะเป็นสบู่ที่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้หรือสบู่เหลว หรือไม่ก็สบู่ที่มีผสมแอลกอฮอล์ตั้งแต่ 70% เป็นต้นไปนะคะเวลาเด็กๆซื้อเด็กๆก็ต้องอ่านฉลากให้ดีนะคะว่า ปริมาณของแอลกอฮอล์เนี่ยใช้ได้ไหมต้อง70เท่าไร70หรือ75เด็กๆก็ต้องศึกษาให้ดีนะคะต้องอ่านให้ดีมันจะมีฉลากเขียนไว้เราสามารถล้างมือกับเจลก็ได้นะคะล้างได้บ่อยๆเจลเนี่ยเราสามารถพกใส่กระเป๋า ไปไหนก็พกติดตัวเลย2อย่างที่เด็กๆขาดไม่ได้ก็คือ แมสกับเจลล้างมือหรือแอลกอฮอล์ฉีดล้างมือนั่นเองนะคะแล้วพอเราล้างมือบ่อยๆล้างกับเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆแล้วใช่ไหมคะถ้าเราเจอน้ำเจอตรงไหนที่มันสามารถล้างมือได้ก็ให้เด็กๆมาล้างมือกับน้ำสะอาดกับ สบู่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้วิธีป้องกันอีกค่ะ ต้องออกกำลังกายค่ะรักษาสุขภาพให้แข็งแรงหมั่นออกกำลังกายนะคะเด็กๆตอนนี้ work from home เด็กๆก็อยู่ที่บ้านเรียนก็บางโรงเรียนก็3วิชาบางโรงเรียนก็4วิชาบางโรงเรียนก็1วิชาแล้วแต่การจัดการเรียนการสอนฉะนั้นเวลาเด็กๆใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ ควรที่จะออกกำลังกายนะคะทุกวันหรือ สัปดาห์หนึ่งสัก3วันวันหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงก็ยังดีนะคะแล้วก็ต้องเลือกรับประทานอาหารที่เป็นยังไงคะ เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะเช่นผักและก็ผลไม้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะนี่คือการดูแลรักษาเรื่องของสุขภาพของเรา นะคะการเว้นระยะห่าง New Normal นะคะหรือเว้นระยะห่างนะคะก็บอกว่าเวลาเราพบใครเราก็อย่าไปใกล้ชิดกับเขาให้มันมากนะคะ อย่าไปสัมผัสแตะต้องตัวกอดจูบอะไรกันจับไม้จับมือกันนะคะ ควรเว้นระยะห่างให้ ประมาณ 1-2 เมตรหรือให้มากกว่านี้ยิ่งดีนะคะ แบบที่คุณครูถ่ายรูปมาแบบนี้ถูกต้องไหมคะ ไม่นะคะเด็กๆไม่ควรปฏิบัตินะคะอันนี้เป็นภาพเก่าที่คุณครูยกมาให้ดูเป็นตัวอย่างตอนนั้นเป็นภาพที่เรื่องของฝุ่นนะคะคุณครูก็ถ่ายภาพกัน3คนคุณครูหน่อยแล้วก็น้องภูพานแล้วก็ครูกิตพรอันนี้เป็นภาพเก่านะคะเด็กๆเด็กๆจะเอาตัวอย่าง New Normal แบบนี้มาใช้ไม่ถูกวิธีนะคะ เด็กๆต้องเว้นระยะห่างไม่ใกล้ชิดกันไม่กอดไม่จูบไม่สัมผัสกันถึงจะถูกต้องถึงจะ ลดความเสี่ยงของโรคโควิดได้นะคะ และให้เด็กๆสังเกตเลยว่า ถ้าเราเจอใครที่ไม่สวมใส่แมสเป็นยังไงคะ เราพยายามหลีกเลี่ยงเลยค่ะเราไม่ก้าวใกล้เราไม่ได้รังเกียจแต่ให้ทุกคนคิดไว้ว่าตอนนี้ทุกคนมีเชื้อทุกคนเป็นผู้ป่วยโรคโควิดนะคะเราจะได้รู้สึกว่าปลอดภัยเราจะได้ไม่ใกล้ชิดเขาเราจะได้ทิ้งระยะห่างกับเขานะคะพยายามหลีกเลี่ยง คนที่ไม่สวมใส่แมสนะคะเพราะว่าการสวมใส่แมสเนี่ยอาจจะป้องกันได้เยอะมากทีเดียวนะคะและก็พยายามไม่ใกล้ชิดคนป่วยเช่นกันนะคะถ้าเรารู้คนนี้ป่วยก็อย่าไปใกล้ชิดเขา หลีกเลี่ยงสถานที่ชุมชนแออัด เวลาเด็กๆสังเกตดูนะถ้าเด็กๆไปตลาดถ้ามีคนเยอะไปเข้าไปในซื้อของต่างๆนะตามร้านซุปเปอร์ต่างๆหรือร้านค้าทั่วไป ถ้าเขามีคนเยอะในร้านเด็กๆคอยรอก่อนอย่าเข้าไป ต่อแถวหรืออย่าเข้าไปสั่งอาหารก่อนนะคะ ชุมชนคนเยอะๆตลาดอะไรพวกนี้นะคะถ้าคนเยอะก็หลีกเลี่ยงรอให้คนลดอีกนิดนึงนะคะค่อยเข้าไปนะคะมันสามารถที่จะป้องกันตัวเองได้ถ้าเราไม่เข้าไปอยู่ในชุมชนที่แออัดหรือสถานที่ที่นั้นที่มีคนอยู่มากๆนะคะ อันนี้ก็คือการคุณครูจะมาแนะนำเด็กๆเรื่องของการสวมใส่แมส หน้ากากอนามัยที่ถูกวิธีนะคะ ลักษณะของแมสแต่ละแมสเนี่ยนะคะคุณครูไม่ได้โฆษณาแต่คุณครูเอาตัวอย่างของแมสนะคะมา ยกตัวอย่างการเรียนประกอบการเรียนการสอนให้เด็กๆดูแค่นั้นนะคะ การสวมใส่แมสที่ถูกวิธีนะคะก็บอกว่า สวมหน้ากากโดยให้ผ้าสีเข้มอยู่ด้านนอกซึ่งเด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าตอนนี้ หน้ากากอนามัยเนี่ยมีหลากหลายสีมากๆเลยนะคะฉะนั้นเด็กๆก็สังเกตดูตรงนี้ค่ะดูที่สีของหน้ากากนะคะถ้าด้านให้สีเข้มกว่าอยู่ด้านนอกนะคะแล้วสีอ่อนกว่านะคะให้อยู่ด้านในนี่คือการสวมใส่วิธีที่1นะคะ และคุณครูขอแนะนำเวลานักเรียนจะเลือกซื้อหน้ากากตอนนี้หน้ากากผ้านะคะ อาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะคะป้องกันไม่ได้แล้วเด็กๆก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยที่คุณครูให้ดูเป็นตัวอย่างเมื่อตะกี้ถ้าออกไปข้างนอกใส่2แผ่นได้ยิ่งดีนะคะวิธีที่2เนี่ยก็บอกว่าสวมใส่หน้ากากให้คลุมคลุมก็คือปิดจมูกเลยค่ะกับปากแล้วก็กดสันจมูกกดก็คือเด็กๆสังเกตดูเด็กๆจับดูสิคะว่าหน้ากากอนามัยของเด็กๆอ่ะตรงจมูกของเด็กๆพอดีน่ะมันจะมีเป็นเหล็กอ่อนๆอยู่นะคะให้เด็กๆกดเหล็กตรงนั้นแหละกดเข้าไปนะคะ ให้กดตรงสันจมูกพอดีนะคะมันจะทำให้ไม่มีช่องว่างหรือมีช่องโหว่ช่องลมหรือไออากาศ พวกนี้เข้าไปนะคะ นี่คุณครูก็ใส่เห็นไหมคะภาพของคุณครูใส่มิดชิดนะคะไม่มีอากาศเข้าไปแต่หายใจได้สะดวกต้องเลือกซื้อแมสที่เหมาะสมด้วยนะคะ และก็ วิธีที่3สวมหน้ากากโดยให้เกี่ยวใบหูให้แน่น นี่คุณครูสังเกตเห็นตอนที่ว่าช่วงระบาดรอบแรกเด็กๆสามารถเปิดโรงเรียนเราเปิดการเรียนการสอนใช่ไหมคะ คุณครูสังเกตว่าเด็กๆหน้าเด็กๆเล็กใช่ไหมแต่เวลาเด็กๆไปซื้อหน้ากากเนี่ยก็ไปซื้อของผู้ใหญ่บางทีเราไม่มีเราไม่สามารถเลือกได้มันมีแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ ก็คือเด็กๆซื้อของผู้ใหญ่มาคุณครูแนะนำถ้ามันหลวมมันก็จะทำให้ด้านหน้าของแมสของเราเนี่ยหรือหน้ากากอนามัยเนี่ยมันมีช่องลมนะคะอากาศเข้าไปได้แล้วก็ไอของน้ำลายเสมหะน้ำมูกต่างๆเนี่ยเข้าไปได้ง่ายฉะนั้นถ้ามันหลวมนะคะ ที่เกี่ยวหลวมยางที่ติดหูของนักเรียนน่ะที่เราดึงไปเกี่ยวหูน่ะ ให้เด็กๆทำยังไงคะคุณครูสอน หมุนกลับให้เป็นเลข8นะคะหรือผูกติ่งเชือก ที่เกี่ยวน่ะ ให้แคบลงก็จะทำให้แน่นแน่นเด็กๆก็ลองกะดูตรงหน้าของเด็กๆแล้วเด็กๆก็สามารถผูกหรือหมุนเป็นไงคะ หมุนเกลียวเป็นเลข8แล้วก็เกี่ยวดูหูของเด็กๆมันจะทำให้แน่นขึ้นกระชับขึ้นนะคะ เห็นคุณครูไหมคะอันนี้มันก็เหมาะสำหรับหน้าของคุณครูของผู้ใหญ่คุณครูก็ไม่ต้องเกี่ยวหูนะคะถ้าเด็กๆหลวมก็เด็กๆก็ทำตามวิธีที่คุณครูแนะนำนะ วิธีที่4ก็บอกว่ากดขอบลวดที่คุณครูบอกเมื่อตะกี้แหละว่าแมสเนี่ยหรือหน้ากากอนามัยก็จะมีลวดเนี่ยอ่อนๆอยู่ตรงจมูกของเราสันจมูกพอดี กดขอบลวดไม่พอดีกับจมูกและดึงให้คลุมถึงปลายคาง ก็คือพอกดเสร็จแล้วนักเรียนต้องดึงผ้ามาปิดคางด้วยนะ ไม่ใช่ปิดแต่จมูกกับปากอย่างเดียวนะคะต้องดึงมาให้ถึงคางแล้วก็ดูแก้มซ้ายแก้มขวานะคะว่าเอ๊ะมันมีช่องลมไหมเด็กๆก็ทำให้มันกระชับกดลงไปนะคะป้องกันได้ ถ้าเราสวมใส่หน้ากากผิดวิธีเป็นยังไงคะ ก็อาจจะเป็นเหยื่อของโควิดได้ง่ายเห็นไหมคะฉะนั้นเราก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยให้ถูกวิธีไม่ใช่สวมใส่หน้ากากเกี่ยวไว้ที่หูก็จริงอยู่ที่ใบหน้าก็จริงแต่ไปอยู่ตรงไหนคะอยู่ใต้คางก็ไม่ถูกวิธีหรือ อาจจะไปอยู่ตรงจมูกอย่างเดียวแต่ปากไม่ปิดก็ไม่ได้หรือปิดแต่ปากแต่จมูกโผล่ออกมาก็ไม่ได้นะคะฉะนั้นวิธีที่ถูกต้องก็คือเป็นวิธีที่เมื่อตะกี้นั่นแหละที่นักเรียนดูตัวอย่างของคุณครูใส่เมื่อตะกี้แหละเนี่ยแบบนี้ถูกต้องนะคะใส่ให้กระชับกับหน้าเลยนะคะ ใส่แบบ3วิธีที่คุณครูยกตัวอย่างเนี้ยไม่ถูกต้องอาจจะเป็นเหยื่อของโรคโควิดได้ง่ายเลย นะคะอ่ะทีนี้ หน้ากากอนามัยสวมใส่ให้ถูกต้องป้องกันได้เห็นไหมคะตั้งแต่เริ่มของอะไรคะ สวมใส่หน้ากากให้ถูกต้องนะคะเรามาทบทวนที่ เราจะหลีกเลี่ยงรอดพ้นจากโรคโควิดอย่างไรล้างมือบ่อยๆใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่แมสสีเป็นไงคะ ด้านสีเข้มเป็นยังไงคะด้านสีเข้มออกด้านหน้านะคะ สวมให้คลุมจมูกทั้งจมูกและก็ปากแล้วก็สี่ก็กดลวดให้แน่นกับสันจมูกและก็ใบหน้า5ก็คือดึงขอบล่างให้คลุม กับใต้คางเห็นไหมคะ แล้วเวลาถอดล่ะเวลาถอดแมสล่ะเด็กๆคะคุณครูขอแนะนำว่าเวลาเด็กๆอยู่ข้างนอกจำเป็นต้องอยู่ข้างนอกจริงๆแมสนะคะต้องพกเลยเจลต้องพกตลอดเวลาฉะนั้น เมื่อเราพูดเยอะๆทำไมเป็นไงคะละอองของน้ำลายมันก็จะอยู่ที่แมสใช่ไหม สัก 2-3 ชั่วโมงเราก็ควรเปลี่ยนแล้วสัก1แผ่นนะคะวันหนึ่งอย่างน้อยเด็กๆก็ควรเปลี่ยน 2-3 แผ่นนะคะ วิธีการถอดแมสก็บอกว่าถอดเสร็จแล้วเป็นไงคะ ถอดเสร็จแล้วม้วนเก็บให้เรียบร้อยหรือตัดทิ้งนะคะเพราะว่า เมื่อก่อนรอบแรกที่หน้ากากอนามัยเนี่ยหายากก็เป็นไงคะก็ทำเป็นแบบของปลอมกันแล้วก็ เอาของเก่าที่ใช้แล้วไปกลับมาใช้ใหม่อย่างนี้อันตรายนะคะฉะนั้นวิธีการถอดแมสหน้ากากก็คือพอถอดเสร็จแล้วเราก็ต้องล้างมือก่อนถอดแล้วก็ล้างมือหลังถอดนะคะล้างเลยนะคะเพราะเราสัมผัสตรงหน้ากากของเราเนี่ยจะติดเชื้อโรคแล้วนะคะ2ใช้มือสองข้างจับสายค่ะเด็กๆสายรัดหูนะคะแล้วก็ดึงหน้ากากอนามัยออกในแนวตรงนะคะ ใช้นิ้วมือสองข้างจับที่สายค่ะเด็กๆไม่ใช่จับตรงผืนผ้าของหน้ากากนะ3ทิ้งหน้ากากอนามัยในถังขยะติดเชื้อค่ะ ระวังมือไม่ให้สัมผัสหน้ากากถ้ามือสัมผัสหน้ากากเด็กๆไปล้างมือทันทีค่ะนั่นแหละค่ะขั้นตอนสุดท้ายก็คือล้างมือหลังจากถอดหน้ากากเห็นไหมคะนี่คือขั้นตอนนะคะ คุณครูก็มีความรู้สึกว่าเป็นห่วงเด็กๆและก็ท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะขอให้ทุกท่านเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพให้ดีเราทุกคนต้องรอดอันนี้คุณครูเอามาจากในเว็บไซต์ต่างๆที่คุณครูพิมพ์เข้าไปนะคะ ว่ามีการให้ลงทะเบียนคนในครอบครัวมีการเจ็บป่วยเราไม่สามารถที่จะมีเตียงนะคะเพราะว่ามันล้นหลามตอนนี้นะคะ หมอแพทย์ต่างๆเจ้าหน้าที่ทุกส่วนก็เหนื่อยมากๆฉะนั้นนะคะเราต้องช่วยกันดูแลช่วยกันป้องกันนะคะ นี่เป็นคุณครูเอามาจากเว็บไซต์นะคะไม่แน่ใจว่าเวลาคุณครูส่งคลิปให้เด็กๆดูว่าเขาจะยกเลิกแล้วหรือยังแต่ว่านี่ก็เป็นประโยชน์อย่างน้อยก็เป็นให้เป็นความรู้นะคะมีความจำเป็นจริงๆนะคะอันนี้เป็นศิริราชได้ลงทะเบียนรับยาวิพิราเวียนะคะก็คือเขาให้ลงทะเบียนนะคะเข้าไปลงทะเบียนในโทรศัพท์ผ่าน LINE อะไรก็ได้นะคะดูตามตัวอย่างได้เลยนะคะก็รับยาเดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่มาส่งยาถ้าคนยังไม่ได้โรงพยาบาลหรือยังไม่มีเตียงรักษานะคะเจ็บป่วยในครอบครัวก็ลองติดต่อดูนะคะ อันนี้ก็ โครงการส่งยาถึงบ้านลดความเสี่ยงโควิดคนไข้ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกสามารถลงทะเบียนรับบริการส่งยาถึงบ้านได้แล้ววันนี้นะคะอันนี้คุณครูเอามาก็ให้สแกนดูนะคะมหาลัยมหิดลนะคะคุณครูก็เอาจากเว็บไซต์นะพอถึงเวลาเด็กๆชมจริงท่านผู้ชมเปิดดูนะคะก็ไม่แน่ใจจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วหรือยังนะคะคุณครูก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างน้อยๆคุณครูก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ได้ทำเพื่อทุกๆคนนะคะอันนี้ก็ลองสแกนเข้าดูนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็สายด่วนสำคัญช่วงโควิด มีนะคะสปสช. 1330 นะคะ1442 1422 1668 1669 นี่คือสายด่วนลองติดต่อดูนะคะ โทรหลายๆเบอร์โทรหลายๆครั้งถ้าไม่ติดแล้วก็วนไปโทรเบอร์อื่นโทรจนติดนะคะท่านผู้ชม นี่ก็คือสายด่วนเหมือนกัน1668โทรได้เวลาไหนนะคะสำหรับผู้ป่วยที่มีผลตรวจแล้วก็ยืนยันว่าติดเชื้อโควิดที่ยังไม่สามารถเข้ารับการรักษาดูแลจากโรงพยาบาลในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะท่านผู้ชมที่คุณครูเอามาให้จริงๆแล้วท่านสามารถที่จะ search ดูใน Google ถาม Google ก็ได้นะคะถ้าเราอยากรู้เรื่องอะไรให้เราถามนะคะเพราะว่ากว่าท่านผู้ชมจะเปิดคลิปวิดีโอของคุณครูเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ นี่ก็8เบอร์โทรฉุกเฉินนะคะจำไว้นะคะกดแคปหน้าจอไว้นะ นี่ นะคะ นี่คุณหมอช่วยโควิดก็ลองสแกนเข้าดูนะคะท่านผู้ชม เราทำหลากหลายวิธีนะคะอย่าใช้วิธีเดียวอย่ารอนะคะอะไรที่ทำให้ท่านปลอดภัยทำให้ท่านสามารถที่จะช่วยตัวเองได้ไวที่สุดดีที่สุดท่านก็เลือกก่อนนะคะ ทำหลายๆทางพยายามนะคะอดทนคุณครูคิดว่าเราเนี่ยทุกคนเนี่ยถ้าดูแลตัวเองนะคะ มันดูแลรักษาสังคมมีระเบียบนะคะคุณครูคิดว่าไม่นานนี้เราก็ทุกคนในโลกนี้ก็จะใช้ชีวิตอย่าง ปกติได้นะคะคุณครูรู้สึกเป็นห่วงมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านเนี่ยดูแลสุขภาพของท่านนะคะเราทุกคนต้องสู้นะคะสู้เพื่อตัวเองสู้เพื่อทุกคนที่เรารักนะคะและเราสู้เพื่อ คุณหมอด้วยนะคะหมอและก็เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเลยที่เขาทำงานหนักมากที่คุณครูติดตามข่าวเนาะบางทีก็น่าสงสารน้ำตาไหลนะคะเราชมแล้วนะคะขอให้ท่านทุกคนสู้ๆนะคะสำหรับวันนี้คลิปวิดีโอนี้ต้องขอขอบคุณ สื่อภาพต่างๆที่คุณครูนำมาเพื่อประกอบการเรียนการสอนให้กับเด็กๆและท่านผู้ชมนะคะถ้าหากมีข้อมูลไหนมีการเปลี่ยนแปลงต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ